เรียบเรียงดนตรีใหม่ในแบบสีสันใหม่ๆนะคะกับนักร้องหนุ่มรุ่นใหม่ที่รักการร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ อาร์มชิงช้าสวรรค์กับเพลงน้ำท่วมนะคะงานจากอัลบั้มชุดเพลงรักนักร้องที่คุณแนะนำกันไว้ค่ะ
เสียงเพลงดังกังวานหวานแววเจ้ยเจ้าแนวลูกทุ่งไทยฟังกันเต็มอิ่มเลยเนาะร่วมกันสานต่อลูกทุ่งเพลงไทยลูกทุ่งลูกทุ่ง ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ในช่วงของลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีฝนตกมากมายนักใช่ไหมแต่ว่าอาจจะมีอากาศแปรปรวนหน่อยนะคะเพราะว่าในช่วงสัก สองสาม วันที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างหนาวในตอนเช้าๆแต่ว่าตอนนี้กลับมาร้อนอบอ้าวอีกแล้วนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะมีข้อความทักทายเข้ามาบอกว่าทางเหนืออากาศเย็นๆอยู่นะทางนี้อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวจะไม่สบาย <laughs> เขียนมาแบบนี้นะจากก้านดินนะคะขอเพลงรักจังเข้ามาด้วยแล้วก็น้องนาท่าข้ามนะคะแทนคำว่าเหงาค่ะมีข้อความจากใครเอ่ยบอกว่าน้องเล็กกินอาหารแบบไหน <laughs> จากพี่วิสุราชนะคะกินแบบทั่วๆไปเลยนะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะแต่มีปัญหาชอบกินพวกแนวของทอดด้วย <laughs> ก็เลยอ้วนง่ายขอเพลงไม่สายเกินรอของพี่ไม้มาด้วยนะคะจากคุณจี๊ดสวนพึ่งติดใจเพลงเมื่อวานนี้เหรอขอยายก่อนนะคะจากน้องหนุ่ยลำพูนบอกว่าฟังเพลงเมื่อวานนี้ทำให้น้องมีแรงและมีกำลังใจสู้งานพี่เล็กเดาได้เลยนะเพลงอะไรเหมือนนกตกรังใช่ไหมเพลงเก่งประจำตัวนะคะจากพี่เยาวระยองวันนี้ลมความคิดถึงและก็ข้อความจากพี่เรไรฝากลมหนาวแต่วันนี้ไม่หนาวนะจ๊ะอยากจะฟังน้องประกาศด้วยนะคะขอเพลงมาไม่ได้แซงให้สงสารของจักรจันทร์วันวิสาค่ะมีข้อความจากน้องลูกว่าฝาก thank you ลูกปัดด้วยสำหรับของที่ระทึก <laughs> ระทึกมากมะเสื้อก็สวยโบก็น่ารักเหมาะกับสาวเท่อย่างลูกว่าเลยนะดีนะคะยินดีด้วยนะคะจากน้องหอยทองบอกว่าพี่เล็กวันนี้วันศุกร์นะเพลงไม่มีพี่เล็กจะบอกรักใครมีเหรอเพลงนี้อุ้ยไม่ใช่เพลงไม่มีเธอจะบอกรักใครอ๋อชื่อเพลงก็แบบนี้นะคะและมีข้อความจากเอ่อ ใครเอ่ยจากตีน้อยให้กับเปิ้ลแก้มใสน่ารักด้วยนะคะกับเพลงจะเก็บไว้เพื่อเธอค่ะน้องสมทรงบอกว่าหนูเห็นทางด่วนเขียนว่าสี่ล้อสี่สิบห้าบาทโชคดีที่หนูฉลาดมีความไวเป็นเลิศหนูก็เลยรีบเก็บเอาล้อที่ห้าไปซ่อนไว้ในรถถ้าเจ้าหน้าที่เห็นต้องเสียตังค์เพิ่มแน่ๆเลย <laughs> จริงๆไม่รู้หรอคะว่าเขามีโปรโมชั่นนะคะห้าล้อก็สี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะคะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นและมีข้อความจากพี่ทุเรียนฝากบอกน้องกระตอยน้ำพุลูกว่าด้วย พี่กับน้องโจ้ปลาจีนได้ปะทะคารมกับพี่เติบแล้วบอกได้คำเดียวว่าฮากระจายแถมใจกว้างอีกต่างหากจ้า อ๋อได้ปะทะคารมกันเรียบร้อยแล้วเหรอคะฮากระจายด้วยเหรอเนี่ยน่าสนใจนะคะเนี่ยจากน้องแหววโขทัยนะคะบอกว่าพี่เล็กคะ คนเรามีสมหวังมีผิดหวังคำหวานหวานบางคนใช่ว่าจะจริงใจให้กันส่วนฉันไม่ต้องการคำหวานหวานขอความจริงใจก็พอเพราะฉันหวานไม่เป็นน้องแหววโขทัยค่ะ Check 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 rating check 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 rating check rating ได้เวลาของการเช็คเรตติ้งแล้วนะคะ มาฟังเพลงของสาวเสียงยิ้มกันนะ พิมพ์จ๋าค่ะไฟแสงเศร้า
น้ำตาฉันตก ตกบนอกของเขา เมื่อวันเสียสาว เสียสีหลายปีผ่านมา คืนหนึ่งคืนนั้นจำมั่นคืนวันที่ห้าพอสอสามสิบกว่ากว่า อายุต่ำกว่าพอสอ น้ำตาฉันไหล ไหลใส่เสื้อนักเรียน ก่อนวันเวียนเทียนจำมั่นตอนนั้นอยู่มอ การเรียนไม่รุ่งเพราะมัวแต่มุ่งเรื่องรอพ่อแม่ไม่รู้หรอกเนาะสิบเอ็ดรอดอมันสิ่งลูกสาวแสงไฟ ที่เคยสวัยสว่างกลับสลัวเลือนรางดังชีวิตของเรา หมดสีหมดแสง หมดแรงเมื่อหมดความเศร้าเพราะถูกคนใจสีเทา ทำเรา ระบม นึกถึงคืนนั้น เจ็บยันการหัวใจถึงนานเพียงไหน เปรียบใดอารีคืนคม ถึงหมึกจะเลือนไม่เหลือลบจากความตรง ภาพเก่าผุดขึ้นผสมท้าทมใจเหมือนไฟแสง เศร้า แสงไฟ ที่เคยสวัย สว่างกลับสลัวเลือนรางดังชีวิตของเรา หมดสีหมดแสง หมดแรงเมื่อหมดความเศร้าเพราะถูกคนใจสีเทา ทำเรา ระบม นึกถึงคืนนั้น เจ็บยันการหัวใจถึงนานเพียงไหน เปรียบใดอารีคืนคม ถึงหมึกจะเลือน ไม่เหลือลบจากความตรง ภาพเก่าผุดขึ้นผสมท้าทมใจเหมือนไฟแสง เศร้า
นอกจากว่าเธอจะเป็นสาวเสียงยิ้มตามฉายาแล้วนะคะเธอก็ยังเป็นคนที่เสียงหวานมากๆด้วยค่ะพิมพ์จ๋าจากอัลบั้มเมียปล่อยนะคะกับเพลงไฟแสงเศร้าค่ะถ้าคุณชอบเพลงนี้ส่งคะแนนได้ด้วยการพิมพ์รหัสนะคะ สี่สอง เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะมาที่ สี่สองหก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Check, check rating. Check, check, check rating. Check rating.
ไปสำรวจคะแนนกันหน่อยนะคะสัปดาห์นี้แต่ละเพลงคะแนนสูสีเบียดเสียดกันมากเลยนะคะแต่ถ้ายังนำอยู่นะคะเรียกว่านำนิดๆนะไม่ถึงขั้นนำโด่งนะคะต้องยกให้เพลง สี่สาม ค่ะรักไม่มีข้อแม้เพลงนี้นะเพราะมากๆกล่อมลูกงานจากสุนารีราชสีมานะคะแล้วก็ตามด้วยเพลงแรง สี่สี่ นะคะของรักของหวงงานจากยาย่าหญิงค่ะตามด้วย สี่หนึ่ง คนใช่ไม่ใช่เราโอ้ยเป็นเพลงซึ้งปนเศร้านะคะจากบั้มณรงค์กลดค่ะและตามด้วย สี่ห้า นะคะกับเพลงไม่เคยลืมเธอแม้แต่วันเดียวงานจากพินดาราค่ะแล้วก็ตามด้วย สี่สี่ อ่าขออภัยตามด้วย สี่สอง นะคะกับเพลงไฟแสงเศร้าค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
การรักและไม่ได้รับรักตอบเป็นทุกข์ แต่สิ่งที่ทุกข์ยิ่งกว่า คือการรักใครสักคน แต่ไม่มีความกล้าพอที่จะบอกให้คนคนนั้นรู้ และต้องมาเสียใจภายหลัง
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
พี่รวยเพราะควายทอง